เดี๋ยวเราจะลงไปอยู่ตรงตรงใกล้ๆเนี่ยไม่รู้จะถูกตำรวจล็อกหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลงไปอยู่ตรง
จากกรณีเมื่อครั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เดินทางลงพื้นที่ไปยังจังหวัดราชบุรีตรวจราชการที่อำเภอบ้านโป่งเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ก่อนที่คณะนายกเดินทางมาถึงได้มีประชาชนผู้เห็นต่างสองคนมายืนดักขบวนนายกรัฐมนตรีเพื่อรอตะโกนด่าทอนายกซึ่งได้ถูกเจ้าหน้าที่สกัดและพยายามกันออกไปโดยหญิงสูงวัยรายหนึ่งที่มารอขบวนรถของพลเอกประยุทธ์ได้ตะโกนด่าหยาบพลเอกประยุทธ์จนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมาคุมตัวออกจากพื้นที่ไปซึ่งในวันนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านโป่งได้แจ้งสามข้อหาหนักหญิงสูงวัยคือ หนึ่ง ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ สอง ตะโกนพูดคำหยาบคายและ สาม ทำร้ายเจ้าหน้าที่ของรัฐล่าสุดทวิตเตอร์ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนศาลแขวงราชบุรีพิพากษาจำคุก หก เดือน สิบ วัน ปรับ หนึ่งพัน บาท ไม่รอลงอาญานางวันธนาโอทองวัย หกสิบสอง ปีหรือป้านา กรณีตะโกนวิจารณ์การทำงานของพลเอกประยุทธ์ขณะลงพื้นที่ราชบุรีเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยเข้าไปในเขตที่จัดไว้ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยและห่วงห้ามเพื่อรักษาความปลอดภัยของนายกบุคคลในขบวนของนายกและประชาชนอื่น ตำรวจผู้มีอำนาจได้แจ้งต่อจำเลยแล้วโดยจำเลยทราบคำสั่งแล้วแต่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานโดยไม่มีเหตุสมควรอีกทั้งจำเลยไม่เคยสำนึกในการกระทำความผิดยืนยันต่อสู้คดีและแจ้งความเอาผิดเจ้าหน้าที่ไม่เคารพยำเกรงกฎหมายพฤติการจึงเป็นคดีร้ายแรงหากบังคับกฎหมายไม่จริงจังอาจมีบุคคลอื่นทำแบบเดียวกันจึงไม่มีเหตุอันควรรอการลงโทษโดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้เดินทางลงพื้นที่และเข้าสักการะเจ้าแม่เบิกไพรที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีในระหว่างนั้นวันธนาได้พยายามที่จะเข้าไปพูดคุยโดยพยายามยืนตะโกนวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานของรัฐบาล วันธนาเล่าว่าก่อนหน้านั้นเธอยืนอยู่ใกล้บริเวณจุดเกิดเหตุและมีตำรวจได้เข้ามาสอบถามจึงได้แจ้งไปว่าต้องการจะพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเรื่องปัญหาทางเศรษฐกิจซึ่งทางเจ้าหน้าที่ชี้แจงว่าควรไปแจ้งกับศูนย์ดำรงธรรมจะดีกว่าด้านวันธนาตอบกลับไปว่าเคยไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้ผลเท่าที่ควรหากนายกรัฐมนตรีมาลงพื้นที่แล้วก็ประสงค์ที่จะเข้าคุยโดยตรงมากกว่าอย่างไรก็ตามได้มีเจ้าหน้าที่ประมาณ สามถึงสี่ นายเข้ามาแจ้งวันธนาว่าไม่สามารถยอมให้เข้าไปพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีได้เนื่องจากต้องรักษาความปลอดภัยก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงจะได้ใช้กำลังควบคุมตัวโดยใช้มือปิดปากและลากตัวออกไปจากที่เกิดเหตุทั้งเจ้าหน้าที่ยังพยายามกางร่มเพื่อไม่ให้ผู้สื่อข่าวถ่ายภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้ ในชั้นจับกุมวันธนาถูกแจ้งข้อหาที่สภ.บ้านโป่งเธอให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหารวมทั้งปฏิเสธจะลงลายมือชื่อในบันทึกจับกุมก่อนที่วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางวันธนาได้ไปที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อแจ้งความตำรวจชุดจับกุมที่ใช้กำลังเข้าควบคุมตัวจนได้รับบาดเจ็บในข้อหาทำร้ายร่างกายและหน่วงเหนี่ยวกักขังโดยทางตำรวจได้ส่งเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.ดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงขณะที่ต่อมาศาลแขวงราชบุรีพิพากษาในวันนี้